เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมD-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul อีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามละ ผมก็มีอยู่ 2,500 เมตรนะครับ ผมจะเปิดกาชาประมาณ 13 step ได้ แต่ว่า ถ้าสมมติว่า ผมบังเอิญดวงดีได้หน้าตู้ครบ 2 ตัว ผมจะหยุดทันทีนะครับ เพราะว่าตัวในตู้นั้นน่ากลัวมากๆเลย ตัวร่วมตู้นั้นน่ากลัวมากๆ ไม่ใช่ถึงฟาร์มเก่งนะ หมายถึงฟาร์มเกลือนะ คือถ้าผมได้ 2 ตัวครบเมื่อไหร่ผมหยุดปุ๊บทันทีเลย นะฮะก็เดี๋ยวไปดูตัวร่วมตู้กันหน่อย แล้วก็ตัวร่วมตู้จะมีน้องแบมอยู่นะฮะแบมฟ้าแบมเบเอตต้าฟ้า ซึ่งน้องแบมผมเวลม่วงเรียบร้อยแล้วด้วยครับ คือไม่ต้องการเลย <laughs> แต่ถ้าได้มาก็เอาไปสุ่มถ้าไม่ตายได้ แต่ก็จริง ๆ ไม่ต้องการครับ สุ่มถ้าไม่ตายเดี๋ยวใช้ไอ้คะแนนดีกว่า ก็ S n o ครับ สรุปก็ค่าครับตัวนี้แรงดีครับ สังหารและสังกัดครับ ควินซี่สแตนลิเทิลลิงก์ดี 14%เลือดเต็มลดคุณทามแรงครับ ไม่ติดแข็งครับ มีฮิตแรงบวก2ครับ ติดสถานะบวก80 ติดสถานะบวกอย่างละ 40สะดุกาศสีน้ำเงินครับ แล้วก็เป็นตัวสังเวียนนะครับสำหรับเอ็ดนอสส้มตัวนี้ เป็นตัวแรงตัวดีหน้าตู้พันปีนะครับ ที่มีอยู่ตัวเดียวเลยสำหรับเอ็ดนอสนะ เพิ่งเข้ามาตัวเดียวตัวแรกครับ ต่อไปเป็นเบียร์คุยะเขียวครับ ตัวนี้ริงดีครับ เลือดเต็มแรงทั้งหมด 30%มีธุรกาศสีแดงไม่ติดไฟครับ มีฮิตแรงบวก2ครับ ติดอ่อนแรงแรงขึ้น 40%ครับ barrier ตอนเริ่มบวก10ครับ แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น 40%แล้วก็มีทางด้านของท่าเสริมพลัง แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังครับ ยืดเวลาท่าเสริมพลังท่าเสริมพลังยาวนานขึ้นครับทำให้สามารถเก่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้ก็ดูดี โดดเด่น พอสมควรเลยเหมือนกันนะครับ ก็ 2 ตัวหน้าตู้ก็ฟังจากดูจาก ability แล้วก็ดูดีโดดเด่นพอสมควรนะ ส่วนตัวร่วมตู้นั้น ผมมองว่าไม่มีตัวไหนดูดีเลยครับ เกลือหมดครับ ยกเว้นมาสกิครับ กับอิชิน อิชินพอได้ครับ มาสกิก็ถือว่าโอเคครับ เล่นได้ดีในยุคปัจจุบันนี้ครับ ส่วนที่เหลือนั้นปัดตกไปเลยครับ ได้เยอะนี่คือต้องรีบปล่อยจอยนะครับ อย่าฟาร์มต่อ แล้วก็มี การันตีใน step ที่ 33 ครับ แล้วก็ 6 กับ 16 แล้วก็ step ที่ 10 กับ 20 ครับ การันตี 5 ดาวแน่นอนครับ ใน step นี้ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณดวงเกลือแบบสุดๆครับ อยากเปิดถึง step ที่ 25 ครับ step ที่ 25 ครับ เขาจะแจกตั๋วมาให้เราครับ ซึ่งเราจะเอาไปเลือกตัวละครใดก็ได้ครับ 1 ตัว เอาตั๋วแล้วก็ไปเลือกเลยครับ 1 ตัว 2 ตัวหน้าตู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเบียคุยะหรือว่าเอสนอครับ เราจะเลือกตัวไหนก็ได้นะ 2 ตัวหน้าตู้นะ โอเค step แรกครับ จัดมาเลย ก็จะดวงเกลือถึงขั้นเปิด 13 step ไหมอันนี้ก็มาดูกันนะ step แรกก็มาเลยครับ แต่ว่าจะได้ตัวไหนนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ตัวเดียว 1 ตัว จงลุกโชนครับตัวนี้ก็อิชิน เรียบร้อยน่าจะได้ตัวเดียวครับถ้าเป็นอิโนอุเอะมานะตัวเดียวแน่นอนไม่ต้องลุ้น อาจจะมี2ตัวแต่ก็ไม่ต้องไปเปิดมันหรอกข้ามไปเลยเพื่อให้มันแบบ เรารู้แล้วว่ายังไงมันต้องมีตัวเดียวแน่นอน step ที่2ครับ ผีเสื้อ3ตัวแบบนี้รุ้งมาเลยชอบจังเลยแสงสีรุ้งเนี่ย
恐怖の存在しない戦いなどない。
ฮะ หน้าตู้มาครับ step ที่2ครับสำหรับเบียร์คุยะเขียวนะ โอเค step 2มาเลย เดี๋ยวผมเป็นคนไม่ยอมแพ้ครับเราต้องเปิดหาเอสนอส้มให้ได้ครับ
私にだって譲れないものがある。
เสียสละแขนนี่เอง โอ้โหตัวเก่าคือครับตัวนี้ครับก็ ปั๊มเพชรเอาเพชรหน่อยนะฮะ ปรับเป็นดาวแดงแล้วก็ได้เพชรอีก อาจจะเอาไปลงหอคอยชั้นล่างๆได้อยู่ ผมมักจะเอาดาวแดงไปลงหอคอยชั้นล่างๆนะแล้วส่วนถ้าได้ตัวซ้ำเอาไปขายดีกว่าเพราะว่าขายมันจะได้แต้มถ้าไม่ตายถึง 20,000 เลย
私の爆撃は
อ่ะมาครับ step นี้ก็ได้ตัวละครเหมือนกันเอ้าแบมเบียต้าครับผมเวลม่วงแล้วด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปเบิกแต้มทำให้ตายเพราะว่า
防げないのよ。
แบมเบียต้ายังไม่ได้ SP นะ เย้ อิเซนานาโอะครับ สีม่วง
母上が自分の意志で呪いを捨てると決めたように、私も自分の意志で呪いを受けると決めたのです。
ก็อิเซนานาโออีกเช่นเคยครับอิเซนานาโอผมมีถึง3/5นะครับ ผมได้มา2ตัวผมก็น่าจะเป็น5/5แล้วตอนนี้ อิเซนานาโอผมรอทำเวลม่วงได้เลยครับตัวละครไหนผมมี5/5ผมทำเวลม่วงหมดครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งน้องหมานะคุมามระซาจินตัวเก่า จับทำเหมือนกันครับ step นี้ไม่มีครับกดข้ามไปเลย
私はレンジが元気よく手を挙げる。
เดี๋ยวมารอลุ้นกันใน step ต่อไปครับ ใน step ที่5นั่นเอง5ปุ๊บ ก็ได้เบียร์คุยะมาอีกตัวก็ดีนะถ้าได้นะฮะ แต่อยากได้เอสนอตมากกว่าเอสนอตหายากครับ
戦いには二つある。
หายาก
命を守るための戦いと、
ใครล่ะเนี่ย
誇りを守るための戦いと。
อ๋อจูชิโร่ครับโอเคจะเกะจูชิโร่ครับ จะได้ใครอีกไหม step เขาการันตี step 3กับ step 6แล้วก็ step 10นะครับแต่ผมได้เกือบทุก step เลย แต่ว่า ยังไม่ได้ตัวแบบโอเคนะหลุด rate บ้างอะไรบ้าง ได้หน้าตู้มา step 6ครับจัดมา สเต็ป6สเต็ปนี้การันตี1ตัวแน่นอนแต่ขึ้นอยู่ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ จงลุกโชนโอเคครับเรียบร้อยครับชิบะอิชิน ชิบะอิชิน3/5เรียบร้อย มีอีกไหม มีอีกไหม ตัวเดียวครับในสเต็ป6นี้ ก็จัดไป สเต็ปที่8เอ้ยสเต็ปที่7สเต็ปที่7ผีเสื้อ1ตัว แสงสีทองผ่องอำไพกดข้ามไปเลยครับไม่ออก สเต็ปที่8ครับไม่มีการันตีอีกแล้ว ผีเสื้อบิน3ตัวแบบนี้วืบสีทองสีรุ้ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบังไคเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อายา <laughs> เอ็ดนอตออกเรียบร้อยครับครบครับ2ตัวหน้าตู้ครับหวาน ครับหลังจากนี้ก็ปิดเลยไม่เปิดครับเพราะว่า ตัวร่วมตู้นั้นเสี่ยงมากครับน่ากลัวมากครับได้มาคือเค็มกับเกลือเลยครับ2อย่างได้มาไม่มีประโยชน์ เปลืองเพชรเปล่าๆนะจริงๆอันนี้พูดจริงเลย กดออกไปเลยครับไม่ดูครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ได้ตัวอะไรบ้างไม่เปิดแล้วครับ ยังเหลือเพชรอีก 1,000 เม็ดน่ะ ไปหาเปิดตู้โรเคียหรือว่าตู้อย่างอื่นมีตู้โหวตเดี๋ยวจะมีตู้โหวตครับเก็บไว้ตู้โหวตดีกว่า อยากได้ไว้อีกตัว ก็เดี๋ยวจะดูสรุปในตู้หน่อยได้2ตัวหน้าตู้มาครับอิชินมา โอ้อิเซะมาครับแล้วก็แบมบีเอตต้านะ ก็เดี๋ยวมาตั้งค่ากันหน่อย ที่เพิ่งได้รับ เฉพาะ5ดาวปึ๊บนะฮะ เอสนอตครับโคจิกิเบียคุยะครับ2ตัวหน้าตู้มาครับอิชินมา2ตัวครับ อิเซะนานาโอะครับ หรือว่าลิสะวะคืออิเซะม่วงครับมา2ตัวครับหลุดเลท2ตัวเช่นกันแบมเบต้าฟ้า1ตัวครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับ8สเต็ปนะครับแล้วก็คุ้มมากเพราะว่าได้2ตัวหน้าตู้มาครับอันนี้ผมดวงดีจริงๆดวงดีแบบ สุดๆจัดจ้านในย่านนี้นั่นแหละ เรียบร้อยสำหรับใครที่เปิดไม่ได้ครับทุ่มเทไปแล้วก็ไม่ได้อะไรอันนี้ต้อง ขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งครับส่วนผมนั้นได้มาแล้วครับทุกคนขอขิงหน่อยขอขิง จบเรียบร้อยใน8สเต็ป หวานหมูมาก โอเค ยังไงคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะแล้ววันนี้ก็ คงต้องลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับ